ที่สุดท้ายแล้วเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาผู้นำของสหรัฐกับผู้นำของรัสเซียประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับประธานาธิบดีปูตินก็หารือกันไปแล้วแต่บทสรุปที่ออกมานั้นก็ไม่ได้ชัดเจนมากนักปูตินรับปากเพียงแค่ว่าจะหยุดโจมตีเข้าไปยังโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานแต่ไม่ใช่การหยุดโจมตีแบบสมบูรณ์นะครับดังนั้นเองหลังจากเจรจาระหว่างทรัมป์กับปูตินจบลงผู้นำของยูเครนเซเลนสกี้ออกมาฟ้องทันทีฮะว่าทางรัสเซียระดมใช้โดรนเนี่ยโจมตีครั้งใหญ่ใส่ยูเครนอีกแล้วครับเพราะฉะนั้นเองแนวโน้มตอนนี้ก็เลยทำให้การสู้รบก็ยังคงเดินหน้าต่อไปแต่ด้วยความที่ปูตินรับปากว่าจะไม่โจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานราคาน้ำมันดิบตลาดโลกก็เลยย่อตัวลงมาเล็กน้อยตอนนี้เวสเท็กซัสน้ำมันดิบเวสเท็กซัสของสหรัฐก็เลยลงมาอยู่แถวๆประมาณ 66 เหรียญต่อบาร์เรลได้นะครับเดี๋ยวจับตาดูต่อไปครับคืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยการตั้งต้นในการนับหนึ่งการเจรจาเนี่ยพอเริ่มจะเห็นสัญญาณแล้วว่ายังคุยกันได้บ้างแม้จะไม่ใช่เป็นการคุยกันได้จบครบทุกประเด็นแต่อย่างน้อยที่สุดฮะมันมีจุดร่วมแล้วก็มันมีจุดต่างพยายามแสวงหาจุดร่วมแล้วก็สงวนจุดต่างเอาไว้ก่อนจุดไหนคุยกันได้ก่อนก็เอามาคุยกันจุดไหนยังคุยไม่ได้ก็พักเอาไว้ก่อนแล้วดูซิว่าสุดท้ายปลายทางใครมีไพ่ในมือเหนือกว่าการเจรจาก็จะเอ็นเอียงมาหาคนนั้นมากกว่านะครับเดี๋ยวจับตาดูต่อถัดมาครับขอพาไปดูเรื่องของเศรษฐกิจโลกกันต่อคุณผู้ชมฮะโดยเฉพาะวันนี้ที่เป็นอีกหนึ่งวัน ราคาทองคำตลาดโลกและราคาทองคำของไทยขึ้นไม่หยุดฉุดไม่อยู่จะไปสุดที่ตรงไหนไม่ทราบจริงๆฮะเพราะมันไร้แนวต้านด้วยความที่มันเป็นจุดสูงสุดใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วล่าสุดในวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่ทั้งทองโลกทองไทยควงคู่ทำจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์แล้วหน้าประวัติศาสตร์ใหม่มีการบันทึกเอาไว้ยังไงผมขอทวนนิดเดียวฮะเริ่มต้นจากราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot ก่อนนะครับจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ที่ทำเอาไว้เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ย ทองคำตลาดโลก Gold Spot ไปแตะอยู่ที่ 3,000 กับอีก 45 เหรียญนะครับแล้วจากนั้นก็โรยตัวลงมาครับล่าสุดกำลังสู้ชีวิตแถวๆ 3,030 เหรียญอยู่นะครับเพราะเชื่อได้ว่าค่ำคืนนี้เดี๋ยวมารอลุ้นเรื่องของการประชุมเฟดกันอ่ะตัวเลขแรกจำเอาไว้ก่อนสถิติสูงสุดของทองโลก Gold Spot 3,045 เหรียญตัวที่ 2 ถัดมาราคาทองคำของไทยบ้างครับจุดสูงสุดในหน้าประวัติศาสตร์ของราคาทองคำของไทยในวันนี้ที่ทำเอาไว้เนี่ยทองคำแท่งขายออกบาทละ 48,400 บาททองรูปพรรณขายออกบาทละ 49,200 บาทจำตัวเลขไว้อีก2ตัวเลยครับทองแท่ง 48,400 รูปพรรณ 3,200 แล้ว 3 ตัวเลขนี้ถามต่อไปว่ามีความสำคัญยังไง Gold Spot 3,045 ทองแท่ง 48,400 รูปพรรณ 49,200 รอลุ้นฮะว่ามันจะกลายเป็นจุดสูงสุด ตลอดกาลไปหรือเปล่า หรือสุดท้ายมันก็จะเป็นเพียงแค่แนวต้านเล็กๆ ที่เดี๋ยวทองโลกทองไทยก็จะเดินหน้าขึ้นต่อ แล้วก็สร้างสถิติใหม่ไปอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะตอนนี้ดูเหมือนแนวโน้มทองโลก Gold Spot ยืนอยู่เหนือ 3,000 ได้ค่อนข้างจะมั่นคง แม้ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาจะมีการย่อลงมาแล้วปรากฏว่าย่อลงมาทดสอบแถวๆ 3,020 เหรียญแต่ก็ไม่หลุดแล้วตอนนี้ขึ้นมาเป็น 3,034 เหรียญแล้ว ถามว่ามีลุ้นไหมแล้วเกิดอะไรขึ้นกับรอบวันนี้ เริ่มต้นจากปัจจัยเศรษฐกิจก่อนฮะ ปรากฏว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารกลางของญี่ปุ่นหรือว่า BOJ เขาคงดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้เท่าเดิม 0.5% ครับ ซึ่งการคงดอกเบี้ยของ BOJ พอมีการประกาศผลปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นปั๊บ คือราคาทองโลกมันมีการไล่ราคาต่อขึ้นไปทันทีครับ จนสุดท้ายก็ทะลุ 3,040 แล้วก็ไปแตะจุดสูงสุด 3,045 ได้สำเร็จฮะ แล้วค่อยมีการโรยตัวลงมาครับ เพราะถ้าเกิด BOJ ขึ้นดอกเบี้ยขึ้นมาละคุณเอ้ย เงินเนี่ยจะดึงดูดกลับไปที่ญี่ปุ่น แล้วราคาสินทรัพย์ต่างๆ ทั่วโลกจะผันผวนมากและมีแนวโน้มปรับตัวลงด้วย ปรากฏเอาละสบายใจเป็นหนึ่งเปราะ BOJ ธนาคารกลางญี่ปุ่นคงดอกเบี้ย เปราะที่ 2 ค่ำคืนนี้ครับ ธนาคารกลางสหรัฐเขาจะมีการประชุมกัน ซึ่งทุกฝ่ายคาดการณ์แทบจะ 100% ว่าเฟดคงดอกเบี้ยแน่นอนที่ 4.25% ถึง 4.5% เพราะเชื่อได้ว่าเฟดน่าจะใช้ไม้เดิมครับ รอดูก่อนโดนัลด์ทรัมป์นโยบายเขามีอะไรบ้าง ทรัมป์จะขึ้นภาษีอะไรอีก การขึ้นภาษีนั้นมีผลต่อแนวโน้มเงินเฟ้อไหม ตลาดแรงงานเป็นยังไง เพราะฉะนั้นหลังจากปรับลดลงมาแล้ว 3 ครั้งเมื่อปีที่แล้ว แล้วคงดอกเบี้ยเอาไว้ 1 ครั้งเมื่อช่วงการประชุมนัดแรก แล้วการประชุมวันนี้คือการประชุมนัดที่2เนี่ยเฟดอาจจะรอดูผลก่อน เป็นยังไงบ้างกับที่ดำเนินการนโยบายการเงินที่ปรับเปลี่ยนมาในช่วง 4 ครั้งที่ผ่านมา ก็อาจจะพอมีเวลา แล้วจากนั้นพอทรัมป์เขามีการประกาศการใช้มาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้ ซึ่งเขาจะเริ่มใช้เนี่ยคือ 2 เมษายน 68 หลังจากนั้นนั่นแหละครับ อาจจะมีลุ้นอีกทีว่าเฟดเนี่ยจะคงหรือว่าจะเดินหน้าลดดอกเบี้ยต่อนะฮะ เชื่อได้ว่าวันนี้คืนนี้ตอนตีหนึ่งตามเวลาในบ้านเราเฟดน่าจะคงดอกเบี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเฟดคงดอกเบี้ยเอาไว้ก่อนเนี่ยต้องรอดูการคาดการณ์ด้วยเพราะเดี๋ยวจะมีdot plot ออกมาอีกนะครับ เกี่ยวกับการคาดการณ์ภาวะเศรษฐกิจรวมถึงการคาดการณ์แนวโน้มทิศทางดอกเบี้ยของทางสหรัฐว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็น่าจะมีผลต่อทิศทางราคาทองคำของโลกแล้วก็ของไทยเช่นเดียวกันฮะ เพราะฉะนั้นคืนนี้ไม่รู้ว่านักลงทุนจะได้หลับจะได้นอนกันหรือเปล่า หรือท่านจะมีการตั้งคำสั่งอะไรเอาไว้ล่วงหน้าก็ขอให้โชคดีกันก็แล้วกัน